ตัด
ครับผมจะมาสอนเอาชีวิตรอดในวันแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่กับน้องแอมนะครับ นี่ครับ
โอ๊ย
น้องแอมครับ
หน่อยเนี่ย
<laughs> อย่าอย่าอย่ามากัดต้นไม้ต่อเร็ว
กำลังจะตัดต้นไม้อยู่ โอ้สิบหกเนี่ย เจอหรอก เฮ้ยเฮ้ย สุดแล้วเนี่ยสุดแล้วเนี่ย สุดแล้วเนี่ย อ้าว เก้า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  เฮ้ยมีต้นไม้ตัวอีกต้นนู่น ขอแคบ
ไปไปหาที่สร้างบ้านกัน
ไปตัดมาแล้วไปตัดต้นไม้อยู่
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านเร็วเร็วเดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืด เร็วเร็วที่
ดูแล้ว อ่ะเสร็จแล้วเอ๊ะ เฮ้ยอะไร
ฮะ
ไม่ทำต้นไหนหล่น
ครับเราต้องปลูกต้นไม้รัก ต้นไม้รักชาติครับ เฮ้ยแอม
อะไร
นู่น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 
เฮ้ย เขาจะจะเห็น
เฮ้ยแอมเพิ่งเดี๋ยวพี่เข้าเอง ตามมาตามมาเร็วตาม
เดี๋ยวเร็ว ต้นไม้ทำไม อยู่ไหนเอ๊ะ
เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยขาขาด
ขนาดไม่ลงอันนี้ไว้ซะแน่แม่จังเจย
อันนี้มันได้ได้อะมันมัน
แอมพี่เดี๋ยวพี่เข้าเข้าไปเอง
เข้าไปเองเหรอ
อืม แอมรออีกนอกแอมแอมตาย
มีอะไรมั่ง เอ๊ะ เฮ้ย ต้นตะวันในนี้ก่อน มีของขวัญ ของขวัญ
เดี๋ยวแอมก็ตายวิ่งเอาไปทะเลทะเล
ของขวัญ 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 อะไรไหม มืดเปล่าเอ๊ะ
แอมแอมเอานั่นไหมพี่ดิ
นี่อันนี้เหรอ
เออนี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอละแค่นั้นแหละ
โอ้น้องวัวผี
ไม่มีผี
ไม่อุ้ย อ้าว
เอา
โทษ
เริ่มเริ่มเริ่ม
มีไหม ไม่ใช่
ครับ อีเตอร์ครับอีเตอร์ทอง ครับขุดไปงี้นะครับจะมีอยู่
ได้
อ่านี่ครับเจออีกแล้ว นี่ครับ
โอ้
เออเราจะจิกได้ต่อไปดีครับไม่จิกแล้ว
ไม้แทง
อ้าวเออ
ไหล
น้ำไหล
ปั๊มไหลก็มาหรอก
เร็วไปสร้างบ้านเร็ว เอามันมา
เอา เอา เอาเอ๊ะ
เร็วเร็ว
ไหน อยู่ข้างบน
นี่
อยู่ไหนอะโอ้โห ไม่รอเขาด้วย พี่แอนน่ะพี่แอนเอาอ่ะ
ไป สร้างบ้านกัน
มีไม้อยู่เยอะอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเจอแล้วอ่ะ ไปไปไปโอ้ยอ้าวเลยติด เฮ้ยอันนี้ด้วยเอ๊ะ ทำไม่ได้อะ มีไม้อยู่เอ๊ะ
เออเออ
ไปตันไหนมา เอามีมีมีดอ่ะ มีสอง เอ๊ะ ตุ๊บ
เอาเออ
อันนี้ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง ไปเร็วเลย
ไป เฮ้ยเหมียวเนี่ยสองมองหน้าเลย
ไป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 
เอ๊ะจะพา ไปรอด้วยรอด้วย ไม่รอ
สร้างบ้านกันแล้วมาสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
รู้นะผิวอ่ะ ไม่กินไหมเอ๊ะ
เดี๋ยวค่อยสร้างเดี๋ยวค่อยนั่น อ่าเจอที่วางหมอนแล้วครับ เออตรงที่ตัดไม้
ไปแล้ว ตั้งมาตอนไหนอ่ะ
สร้างหลังเล็กพอเนาะ
นี่อ่ะ ไหน
ไม่ต้องใหญ่มากอะ
อะไรอ่ะ
ก็แอมตัดไปอะ เราพี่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 เรา
เขาสร้างบ้านตอนไหนอะไม่เจอ
แอมก็ไปสร้างดิ
ยังไง
ฮะ
ตัด ตัดต้นไหน มั่ว เอ๊ะ
ฮะ
ไม่มี ไม้ต้นไหน
แอมเอาไม้ไหมพี่พี่ดิ
ฮะ
สร้างสร้างบ้านอยู่กันนะ
หาน้ำมันอะไรเนี่ย
แอมขอไม้หน่อย
ฮะ
ขอไม้หน่อย
ได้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 
กูไปแล้วเสร็จกู
จะตัดอยู่
เร็ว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  เร็วที่
ไปไหน
เร็ว แอม
แล้ว เดี๋ยวให้เอาเดี๋ยวเอาให้ อ่ะ
ให้มา ยี่สิบสี่อัน
สี่อันนี้ยไปตัดต้นไหนอ่ะ
โอ้ย
เอออันนี้ว่ะ
หาได้ไงหาแล้ว
มี
เฮ้ยอะไรวะ ไม่ได้คิวกูป๊อปป๊อปป๊อปไม่ได้คิวกูไม่ได้คิวหรอกสัตว์ป๊อปป๊อปลุย เหี้ย มาไงวะ
ไอ้ไอ้เอ๊ะ
เปล่าเปล่า แอมขอไม้หน่อยไม้หมดเร็ว
ฮะ
ขอไม้หน่อยเยอะๆเลย
โอ้โหเม็ดนี้โอ้ยแล้วขอบคุณครับ
เฮ้ยบ้านเนี่ยอยู่ด้วยกันแอมไม่ต้องสร้าง
เหรอ
อืมเอาไม้มา
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม้มา
สิบร้อย สิบร้อยครับเอ๊ะ
ไหนแล้วเอามาเถอะเออมา
สิบร้อยสิบหกอ่ะ
หกหกสิบสี่
สิบสี่ไปเร็ว
ฮัลโหลพี่อ้าวหลบดิ
หมดแล้วเนอะ
แอมเก็บ เครื่องที่คราฟมาปะเอามาได้เก็บมาไง
เก็บไม้ดิ โอ้แต่หิวแล้วอ่ะ แม่
แล้วเอาไปหา
เนี่ยมีมีไส้ต่อตายแล้วอ่ะ
ใส่ใส่ใส่ต่อ
เนี่ย
เนื้อไอ้นั่นเนื้อหมู
เนี่ยเนี่ยเนื้ออยู่เนี่ย
หมูซุปเปอร์พริก ไป
เนื้ออยู่นี่อ่ะ
เออเออ
เนื้อ
อ่า
อร่อยแล้ว
ได้แล้วครับบ้าน เดี๋ยว คลิปต่อไปจะไปหาพวกแกะพวกอะไรมานะครับ
เอ้ยอะไรวะ
นี่นี่กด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 โอ้พี่หลบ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  อ่าคลิปต่อไปจะ แล้วหลบพี่ คลิปต่อไปจะไปหาพวกแกะพวกอะไรมาสร้างอีกนอนนะครับ
นี่น้อง
อ่าจบไปเป็นเท่านี้ครับ อ่ะคุณดิ
กดเปรี้ยว
หลบพี่หลบพี่หลบพี่
นอนนอนนอน เดี๋ยวให้ระบายมา
อ่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ระบายมา
กราฟิกครับ อ่าจะดูไม่น่ากลัว
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวให้ให้ระบายมา
อ่า จบ โอ้ยเยอะไปมาแล้ว เซิร์ฟ เซิร์ฟเนี่ย อ่า ได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวต่อคลิปมา